เย้
เย้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีคิว
สวัสดีซานิสวัสดีปีใหม่ครับ โอ้โห
โอ้ยไม่ได้เจอนานมาก
สวัสดีปีใหม่คุณผู้ชมนะครับ
โอ้ยนี่ในจอนี่สีเสื้อที่ฉันเป็นขนาดนั้นเลยเหรอ
นี่ไงคุณแดงผมเขียวไง
สะท้อนมากเลย ใช่
เราสลับกันไง
ใช่ แล้วคิวเนี่ย ไปไหนมา
ครับ
เอ้ยคิวแต่งตัวน่ารักรองเท้าคุณน่ารักมากเลยอ่ะ
คือ ผมเป็นแบบ hey Japanese style you know
โอ้ยคุณเป็น Japanese style
yeah Japanese style you know เอ
เอ อมาเจอนิวยอร์กสไตล์กันสักนิดนึงดีก่ว่า
อ นี
นี่วันนี้เรามาชนกันนะคะ
แบบอเมริกาไง นะฮะคุณผู้ชมครับก็กลับมาผมไปเที่ยวมา
นี่ ใช่โอ้นี่เขาถ่ายเขาแบบ
ถ่ายคุณอยู่โอ้โหแดงแป๊ดเลยนะ
เขาเป็นแบบเหมือนถ่าย นี่ตากล้องเขาต้องเคยไปถ่ายพวกแบบ
คือตอน
พริตตี้ที่ขายรถเนาะเขาจะแบบ
อ๋อมอเตอร์
เออมอเตอร์โชว์ที่แบบ
โชว์
ค่อยๆขึ้นมาเออเนี่ยเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูมุมเขานะดูมุมเขานะ
ทิ้วขาขึ้นมา คือ แล้ววันนี้ใส่เลกกิ้งไง
อันนั่นนั่นนะ
ขาเนียนเรียวคือไลท์ขึ้นมาเอ้ยอย่าหยุดอย่าหยุดขึ้นไปต่อขึ้นไปดูเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยขึ้นอย่าขึ้นเออแม่เฮ้ยมีจ่อว่ะเฮ้ย
เฮ้ย อย่าหยุดสิขึ้นไป
<laughs> เออค่ะ
นะฮะแต่ว่าพอขึ้นไปปุ๊บโอ้โหหน้าหมวยเฉยเลยข้างล่างโซนอเมริกา
โอ้อันนั้นลงมาที่เดิมดีกว่า <laughs> ลงมาที่เดิมดีกว่า
นะครับเป็นไงซานี้ปีใหม่ไปเที่ยวไหนมาเล่นคอนเสิร์ตที่ไหน
ปีใหม่นี้ไม่ได้เล่นไม่ได้ทำอะไรเลย
ครับ
คืออยู่บ้านสบายๆพักผ่อนเลยชิลเพราะว่าทำงานมาทั้งปีแล้วใช่
ชิล อยู่กับพ่อแม่ ใช่ทำงานทั้งปีแล้ว
ทำงานทั้งปีแล้วก็อยู่กับพ่อแม่เอาเงินให้พ่อแม่
ครับ โอ้โหน่ารักอ่ะ
แล้วก็แบบสบายนะก็คือ
ไม่เอามาแบ่งบ้างอ่ะ
<laughs> อะไรนะเงินเหรอ เอาเงินไม่เข้าใครออกใครนะเออถ้าเกิดแบ่งคิวคือเราก็ไม่เหลืออะไรเหมือนกัน
อ๋อเหรอ ฮะ อ๋อ
คือที่ให้พ่อแม่ไปเราก็
ครับ
ถือว่าเขาเรียกว่าอะไรข้ามปีด้วยการที่แบบ อ่ะเราให้เงินเราทำสิ่งดีๆให้กับพ่อแม่อะไรเงี้ยผมว่าปีหน้าจะได้เป็นปีที่ดีของเรา
อืม ครับ เฮ้ยดีอ่ะแล้วก็แบบตอนนี้เขาก็มีฮิตแบบสวดมนต์ข้ามปีไง
อืม ใช่ใช่
ไม่ได้ไปทงไปเที่ยวแล้วอะไรเงี้ย
คนก็ไปกันเยอะนะคิวตอนแต่ที่จริง
เยอะวัดไตรมิตรวัดอะไรอย่างเงี้ย
คิวไม่ได้อยู่กรุงเทพใช่ไหมไปไหนคะ
ใช่ คือผมไปญี่ปุ่นมาแต่ตอนแรกอะผมไปญี่ปุ่นแต่ว่าผมกะจะกลับมาเขาน์ดาวน์ที่เมืองไทยคือผมกลับไฟล์3วันที่31
โอ้ย แต่ เออแต่เกิดอะไรขึ้น
แต่ว่าไม่มีตั๋ว ได้อยู่ต่อ ลำบากลำบนเลยครับพี่น้อง
<laughs> คือเตรียมตังค์ไปกะว่าใช้แค่นั้นใช่ไหมเออ
แค่นั้นแหละอยู่แค่นั้นแหละแล้วมันไม่มีแล้ว
เออเออ
ลำบากเลยโชคดีมีการ์ด
สรุปสุดท้ายต้องกลับ
กลับวันที่2เมื่อคืนตอนดึก
อ๋อ
แต่กลับมาด้วยแบบโบ LA 380ลำใหม่ล่าสุด
เฮ้ย
สถาน
หรูหราอลังการ
ใช่คือกลับวันที่31ได้แต่ต้องอัพเป็นแบบ Royal Seal ซึ่งแบบ
อ๋อ
ไม่ไหวนะ <laughs>
งั้นก็สองดีกว่า วันที่สองเออเออก็เลิศนะเออ
ใช่ก็ลำบากแต่ว่าเราได้ก็ถือว่าโชคดีเลยได้เขาดาวที่ประเทศญี่ปุ่นเลย
ใช่ เป็นไงคะ
ตอนแรกก็คือที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขา
เขานับกันยังไง เขานับกันยังไง
ติดอันดับ6ของโลกในการเขาดาว
เขากันที่ไหน
คือมันมีหลายสถานที่คือตอนนี้ญี่ปุ่นเนี่ยในโตเกียวเนี่ยนะฮะมันจะมีก่อนหน้านี้ก็จะมีโตเกียวทาวเวอร์
อ๋อ
ที่รู้จักกันอยู่แล้วข้างๆโตเกียวทาวเวอร์เนี่ยก็จะมีวัดเป็นวัดใหญ่ๆเลยนะไม่ใช่อาซากุสะนะ
ค่ะ อืม อืม
อาซากุสะก็มีการเขาดาวกัน
อืม
แล้วก็มีสร้างขึ้นใหม่คือเป็นแบบสกายทรี ที่ขึ้นมาแบบ
อ๋ออ๋ออ๋อ
สูงๆแล้วกลมๆคืออันใหม่
อันใหม่ล่าสุด
อันเนี้ยใกล้อาซากุสะก็มีเขาดาว
ไม่ไม่ใช่อันที่คิวเอามาโชว์เหรออัน
ไม่อันนั้นแดงๆนั่นโตเกียวทาวเวอร์
แดงๆอ๋อ
คือก็จะมีแบบสถานที่ที่เขาดาวเยอะแยะมากมายแต่ไปแล้วเจอคนไทยเยอะมาก
อืม คนไทยไปเที่ยวเยอะไงเพราะว่า
เยอะ
เห็นดาราลงรูปกันกระจายก็ไปญี่ปุ่นกันทั้งนั้นเลยนะ
เพียบเลยอะเราก็แบบเออคือทุกอย่างของเขาแบบ safety อะ
อืม
ดีแต่ว่าผมอยากจะบอกเมืองไทยสนุกกว่าเยอะ
จริงเหรอ
เยอะที่นู่นไม่มียิงพลุไม่มีแบบเออคือตรงจุดผมอะที่ผมไปไม่มียิงพลุว่าผมไปวัดผมถือว่าผมจะได้แบบสวดมนต์แต่ว่าหูคือพิธีเขาใหญ่มาก
เออ อืมอืม
ก็มีพระเหมือนแบบพระญี่ปุ่นอะคุณแล้วใส่ชุดแบบเต็มอลัง
อลังใช่ไหม
นั่งล้อมรอบแล้วก็สวดสวดสวด
ให้พรอะไรอย่างงี้ให้พร
สวดยาวๆเลยแล้วก็แบบเราก็ยืนอยู่ที่วัดใช่ป่ะแล้วคนแบบเยอะยาวปิดถนนแล้วก็แบบมองไปที่โตเกียวทาวเวอร์ซึ่งอยู่ดีๆก่อนหน้าเวลาเขาดาวปั๊บโตเกียวทาวเวอร์ไฟดับ
อืม ค่ะ อืม เออ
คือตอน
ก่อนหมายถึงก่อนหน้าใช่ไหมเออ
ใช่ คือปกติแล้วมันจะเป็นสีส้มๆใช่ไหม
ครับผม
โตเกียวทาวเวอร์ทั้งแท่งเลยมันไฟดับหมดเลยแล้วมันก็ขึ้นเป็นแป๊บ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 ไฟกระพริบ
พอ พอนับ
ไม่มีคนนับเพราะไม่มีพิธีกรไง ไม่เหมือน
ไม่มีคนนับด้วย
ใช่
แล้วเขาดูยังไงอ่ะ
นาฬิกาชาวบ้านชาวช่องก็ไม่เท่ากัน คนก็ตะโกน
แล้วทำ
เฮ้ยเฟียเฮ้ five แล้วก็บางคนญี่ปุ่นก็ไอ้น้องนะอะไร
<laughs> เออ เหรอ
ซื้อเยอะ
อ๋อ
เยอะมาก
คือต่างคนต่างแบบว่าของฉันถึงแล้วของแกยังเหลืออีก1
ครับ
นาทีอะไรอย่างนี้
แล้วเรา ก็แบบคาดหวังไงนึกว่าแบบคนไทยคือมันจะต้องมีเอฟเฟกต์อลังการงานสร้างนู่นนี่นั่น
เออ ใช่
แล้วคือที่ที่ผมไปเห็นเขาบอกว่าอันดับ 6 ของโลกมันจะมีโคมขึ้นมา 50,000 ลูก
เออ
จริงแล้วไม่ก็เป็นแบบคล้ายๆลูกโป่งอะโคมเล็กๆลอยขึ้นมาเต็มไปหมดเลยเออแล้วก็แบบพออยู่ดีปุ๊บก็เฮ้โตเกียวทาวเวอร์ก็กลายเป็นเปิดไฟแล้วก็มี
ลอยขึ้นไปอ๋อ
2013 ขึ้น ผมว่า อ้าว นี่เราข้ามปีแล้วเหรอ
<laughs> ใช่แต่ว่าต้องบอกงี้ว่าถ้าอยู่เมืองไทยอ่ะคือเราอ่ะเป็นเขาเรียกว่าเป็นเจ้าแห่งเทศกาลคิวคือไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่เทศกาลอะไรขอให้บอกคนไทยคนไทยจัดเต็ม
เว้ยไม่ทันทันเลยอ่ะ เออ โอ้ยมันหมดอ่ะ จัดเต็ม
เออไม่ต้องบอกนี่งานศพยังจัดเต็มเลย
ใครโอ้ยมีมาเพียบเลยเขาตรงเขาต้ม
<laughs> ไม่รู้จะลำอะไรกันนักหนางานศพแท้ๆเออ
นี่คือแบบไม่มีคนตะโกนนำไงคือจริงๆมันต้องมีแบบนับเขาดาวน์นะ
โอ้ยิ่งฟังแล้วยิ่งมันเดี๋ยวเราลองแบบว่ามาเมาส์อะไรกันช่วงหน้าดีกว่าแต่ว่าตอนนี้นะคะเหมือนเดิมเราดูของรางวัลก่อนดีกว่านะคะรับต้อนรับปีใหม่ว่าจะมีอะไรบ้าง
หน่อยนึงอ่ะ แล้วก็แบบ เออ ครับ ฮะ เออ ฮะต้อนรับปีใหม่ของเรานะครับ
มา
นี่ครับ 9 ชิ้นเหมือนเดิมครับ ให้คุณได้เลือกสรรกันเลยนะครับ
ครับ
อย่างแรกครับ บัตรเติมเงินจาก True Money 300 บาท เราจะบอกว่าเราไปซื้ออัลบั้มใหม่มา
เฮ้ยคิวเดี๋ยว เออคุยเรื่องอื่นไปก่อนเฮ้ยคิว
นี่ เออเออ ต่อมาครับผม นี่เลยครับ แจกเสื้อยืดทีเชิ้ตนะครับผมอันนี้แจกไปนะฮะ อันนี้เป็นทีเชิ้ตนะครับ จากพีคเต้ย แล้วก็น้องพีชนะครับผมจากภาพยนตร์เรื่องเขาดาว
ใช่แล้ว
นะฮะก็เป็นหนังหักมุมแหละช่วงแบบปีใหม่แบบนี้ไปดูกันได้
ครับ อืม
นะครับผมทันนูนครับเป็นทีเชิ้ต
เสื้อสยามเด็กเล่นค่ะนะคะแล้วก็ตัวบีเวอร์นะคะที่เป็นที่ใส่ทิชชู่
ครับ ฮะ ครับผม
นะคะแล้วก็ยังมีซูเปอร์จูเนียร์
ครับ
นะคะแล้วก็มีอะไรนะคิวบิกใช่ไหม
อันนี้ไม่ใช่ อันนี้เป็นแบบที่ตัวต่อสามมิติเป็น
เออใช่แล้วเราจะแจกอันนี้เหรอใช่ป่ะ
หอไอเฟล วันนี้แจกหอไอเฟลเลย
โอเค โอเค โอเค
นะครับผม
นะคะ แล้วก็มานี่เลยนะคะสองสาว
นิวจิ๋ว
no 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 no
นิวจิ๋วนิวจิ๋วนะ
นะคะ
นิวจิ๋วนี่ให้ดูหน่อย
เห็นไหมเห็นไหม
นิวจิ๋ว
นะคะแล้วก็นี่ค่ะ
นะครับ
one way ticket นะคะ
one way ticket นะฮะ
ก็เป็นของอะไรที่เขาอยากแจกไป
เฮ้ยอันล่างล่างล่าง one way ticket อันนี้ก่อน
one way ticket
อันนี้ก่อนอันนี้ก่อน
อันนั้น one of a kind
ส่วนอันบนสุดครับ
ไม่ให้ใครได้ปะพูดจริงๆคิว
คือไปดูมาไปซื้อมาด้วย โอ้เจ๋งนี่เลย แฟนเขาเอาพูดไป
คือ One of a Kind นะคะ เป็นอัลบั้มนะคะอัลบั้มใหม่ล่าสุดนะคะของ
ฮะ
G Dragon ซึ่ง
GD
GD ต้องบอกงี้ว่าเพลงแต่ละเพลงที่ออกมาคือตั้งแต่ Crayon
เครยัง
ตั้ง แต่แบบว่า One of a Kind เนี่ยคือแฟชั่นทุกอย่างคือเต็มหมด
ครับ เต็ม
เต็มแล้วบอกว่าไม่ผิดหวังกับผู้ชายคนนี้จริง ๆ คือเขาทำ
สีผมนี่แบบโอ้โหเปลี่ยน
โอ๊ย
เยอะมาก
คือโอ๊ยอ่ะ
น่ารักอะ่ะ
เออ อุ้ย
เสื้อผ้าแบบเต็มมากอะ่ะ
ใครได้ไปนะ เรายกให้เรานะ
เลิศ
เรารักจริง
เลิศ
ๆ ไม่รู้ข้างในมีอะไรบ้างเราเปิดดูเถอะ
นี่ ฮะฮะไม่ให้ดูหรอก ขอดูก่อน
เออมีอะไรอ่ะ
หุย เท่อะ
อุ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ
หุยเท่มากอะ ดูผมจีดีดิ
ใครก็ได้นะคะ แฟนคลับซานีใครก็ได้โทรเข้ามาเล่นเกมแล้วยกให้เราเถอะ
เฮ้ย นี้เอาอันอย่างนี้เลยเหรอ
ฮะ พูดอย่างนี้เอาอย่างนี้เลยคิว
นี้แล้วไม่คิดว่าจะให้เขาได้เหรอ
คือถ้าเขารักเราปีใหม่ไงปีใหม่ถ้าเขารักเรา
เอาโอ้โหโอ้โหทวงของว่ะ อ๋อ
เขาต้องให้เรา
ครับ
แฟนคลับ
นี่อ่ะ
โทรเข้ามาเลย
เราบอกไปแล้วนะสำหรับ
จะเอา
เราบอกไปแล้วสำหรับสาวกของแบบว่า GD หรือ
เออชอบ
Big Bang นะฮะ
สวยเนาะ
หรือว่าสาวๆ คราวนี้มาแบบโซนหนุ่มๆบ้าง
ใช่
แล้วก็สาวๆบ้าง
จะบอกว่าเขาทำแพ็กเกจสวยมาก
เพราะว่า ผมจะบอกว่าอะไรรู้ไหมพรุ่งนี้ครับ เราจะมี premiere ครับ ซิงเกิลใหม่ล่าสุดจาก Girls Generation
โอ้ย Girls' Gen มา แล้ว
I got a boy ไอ้น่ารัก โอ้ย โอ้นี่เดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้นะฮะมาแล้วสำหรับซิงเกิลใหม่ของ Girls Generation
Girls' Gen มาแล้ว เหรอเออเออเออมาแล้ว เขาเรียกว่าเป็นวงที่ทั้งชายทั้งหญิงนี่ปลื้มกันไปหมดแล้วนะ
ใช่ ครับ ข่าวดีจาก SM2 เลยแหละตอนนี้โอ้โหกำลังแบบโอ้โหอลังอลังข้ามกลับไปโอ้โหแฮบแฮบวันนี้รางวัลใหญ่ของเราครับ
ใช่ค่ะ อ่ะเดี๋ยวขอข้ามกลับ
เป็นงานหมุนวงล้อ
มีอะไรมีอะไร
นั่นคือ iPad mini ครับ
ครับผม
ยังคงแจกกันต่อไปครับ
ใช่ค่ะ ใครอยากได้แบบรางวัลใหญ่ก็เล่นเกมกันเลยดีกว่า
ใช่ เดือนที่แล้วก็ออกไปหลายเครื่องเลยทีเดียวเดือนนี้เรายังคงแจกต่อไปครับคุณผู้ชมครับเอาละฮะแต่ตอนนี้ครับ
ถูกต้องถูกต้อง ครับผม
ช่วงหน้าฮะต้นปีใหม่แบบนี้ครับ ใครที่คาดหวังจะทำอะไร
เฮ้ย
เหมือนอยู่ในป่าไง
อะไรวะ อะไรลั่นวะ
ใครที่แบบว่าคาดหวังจะทำอะไรนะฮะในช่วงปีใหม่แบบนี้คิดไว้แล้วอย่ามัวแต่คิดอย่างเดียวครับ
ครับ อืม
ลงมือทำเลยดีกว่าครับ เพราะว่าเครื่องดื่มโค้กเนี่ยนะฮะเขาสนับสนุนให้คุณเนี่ยลงมือทำอยู่แล้วกับแคมเปญใหม่ของเขาครับคอนเซปต์ใหม่ฮะต้องซ่าต้องกล้าต้องโค้กนั่นเองครับ
ค่ะโค้กนะคะก็พร้อมที่จะเป็นพลังเสริมสร้างแรงบันดาลใจให้วัยรุ่นไทยนะคะกล้าลงมือทำในสิ่งที่อยากจะทำกล้าทำในสิ่งที่ตั้งเป้าหมายเอาไว้นะคะเพราะว่าความสำเร็จจริงๆแล้วเนี่ยก็อยู่ที่การทลายความลังเลในใจนั่นเอง
ครับ เยี่ยมเลยครับผมยังไงลองมาแชร์กันดีกว่าในสยามเด็กเล่นของเรานะครับเราจะเปิดเพลงหน้าไมค์ให้ที่คุณขอครับรวมไปถึงของรางวัลที่คุณอยากได้ให้เลือกสรรกันเลยทีเดียว
เรียกว่า 2อย่างได้ไปเต็มๆนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครนะคะมีความซ่ามีความกล้านะคะมีอะไรดีๆจะมาแชร์กันเข้ามาแชร์กันเลยดีกว่านะคะพิมพ์
สองเด้งไปเลย ฮะ ใช่ฮะ
S นะคะเว้นวรรคต้องซ่าส่งมาที่ 8787 นะคะ
ใช่เดี๋ยวช่วงหน้ามาแชร์กันดีกว่าครับคุณผู้ชมแต่ว่าตอนนี้ฮะไปฟังเพลงกันดีกว่า
สักหนึ่งเพลงค่ะแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกัน
ครับผม ใช่หนึ่งเพลงนี้ก็คือ
เพลง เจ้าชู้รู้ตัวเปล่าจากซีควิน
ไปเลย yes กลับมาสยามเด็กเล่นครับคุณผู้ชมครับผมหนึ่งสายที่มาแชร์เรื่องราวของความกล้าตั้งแต่ต้นปี
ค่ะ เขาก็มา รอเราอยู่แล้ว
ใช่แล้วครับซานี้ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
อ๋อสวัสดีค่ะ
เชื่ออะไรคะ
ชื่อจูนค่ะ
สวัสดีปีใหม่นะครับจูน
จูน
อ๋อขอบคุณค่ะ
ครับไปไหนมาบ้างครับปีใหม่ครับ
โอ้ยอยู่บ้านค่ะฝนตก
อ๋อเหรอ อ๋อฝนตก
อยู่บ้าน
อ่ะตอนนี้ครับจูนมีโอกาสได้แชร์เรื่องราวของความกล้ากับแคมเปญของโค้กนะครับวันนี้เรามีเรื่องอะไรครับที่จะมาแชร์ให้แฟนๆสยามเด็กเล่นฟังกันฮะ
ก็ที่โรงเรียนจัดงานนะคะแล้วก็
ครับ
<laughs> ก็ให้ออกไปเต้นอะไรอย่างนี้ <laughs> ก็ตอนแรกก็ไม่กล้า ตอนหลังก็ <laughs> ก็ไปเต้นก็ได้มีคนชมกลับมา
ฮะ
มีรุ่นน้องมาชื่นชม
อ๋อ
อ๋อให้ออกไปเต้น
คือมีงานของโรงเรียน
เออ
แล้วก็เขาก็มีแบบ
เอาแบบพวก cover ค่ะ
อ๋อเต้น cover ครับ
ค่ะ
อ๋อแล้ว
เต้น cover ใครคะ
ของบางทีก็เกิร์ลเจนบางทีก็มิสเอค่ะ
โอ้โหมิสเอด้วยนะ
มิสโอ้โห ไม่ได้เต้นง่ายเลยนะ
คือมิสเอนี่เซ็กซี่มากเลยนะโอ้โหในมิวสิก
ใช่
อ๋อ
วิดีโอนะครับแล้วคือเพื่อนเคยเห็น เราเต้นเหรอ
Goodbye baby goodbye
ค่ะแบบเพื่อนชวนนะคะ
อ๋อแล้วเราเต้นได้เราเต้นได้
อ๋อ
เต้นเต้นได้ค่ะมีพื้นฐานแล้วก็ฝึกสักหน่อยก็ได้ค่ะ
อ๋อ
เป็นไงผลออกมาเป็นไงครับ
ก็เป็นมิสบีแหละค่ะ
มิสบี
<laughs> ก็ดีค่ะ
ก็ด
ก็ดีเนาะ
ี หนุ่มๆขอเบอร์เพียบเลย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะพี่
แต่ว่าถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะ
ใช่
ก็ได้ออกไปแสดงออก
ไม่ก่อนนะน้องเขามีพื้นฐานอยู่แล้วแต่ว่ามันอยู่ที่เหลือทลายความกล้านั่นแหละ
ใช่
คือถ้าแค่กล้านะไอ้พื้นฐานที่มีทั้งหมดอะสุดยอด
จบนะ อนาคตนี่แบบสะบัดบ๊อบเต็มเลย
โอ้ยไม่
แบบเป็นอาชีพได้เลยนะ
อย่างนี้เหรอ เหรอ เขาเต้นเป็นอาชีพเลยนะ cover นี่มีแบบมีคนที่แบบ
มีเยอะ
cover จนแบบว่าตัวเองโด่งดัง
มี
เทียบเท่ากับศิลปินเกาหลีนะ
เอางี้ไงดูอย่างยกตัวอย่างง่าย Candy Mafia
เออ
Candy Mafia คือหนึ่งวงที่เต้น cover มาก่อน
ถูกต้อง
แล้วคือเขาก็ร้องเพลงได้หน้าตาน่ารัก
ใช่
cover ไปจนตอนนี้เป็นศิลปินแล้ว
เป็นศิลปินแล้วใช่
มีแฟนคลับเพียบเลยทีเดียว
ถูกต้องนะคะก็ทำต่อไปเออ
นะฮะก็ ลุยต่อไป ครับผมสนับสนุนด้วยเพราะฉะนั้นตอนนี้ครับมาหนึ่งเพลงอยากฟังเพลงอะไรเดี๋ยวจัดให้เลยครับ
ค่ะ ขอเคยอนของจีดากอนค่ะ
ชอบ GD อะครับ
ไอ้ยอง
ค่ะชอบมากเลยค่ะ
ว่า
น้องค่ะน้องเป็น VIP เหรอคะ
ค่ะใช่ค่ะ
เป็น VIP เหรอ
น้องน่ารักมากเลย
แล้วได้ไปดูเปล่าวันคอนเสิร์ตอะ
ไปค่ะ
จริงเหรอ
จีดีน่ารักเนาะ
น่ารักมากค่ะ
มันดีไหม
GD เป็นผู้ชายที่แบบว่าเปลี่ยนทรงผมเยอะที่สุดในโลก
จะบอกว่าเป็นคนที่ คิวแล้วจะบอกอะไรรู้ไหมเขาเป็นผู้ชายที่สวยเขาเป็นผู้ชายหน้าสวยโอ้ยิ้มแล้ว
หน้าหวาน
ใช่
สวย
แต่
ค่ะ
สวย
บทบาทที่เขาเท่ก็เท่แบบโอ้ยโคตรละเลยแหละ
ใช่เดี๋ยวเปิดให้เดี๋ยวเปิดให้เราก็อยากดูเหมือนกัน
นะฮะ เดี๋ยวแอนแน่ ชอบตอนจบเขาที่เขาเสยผมใส่แว่น
ใช่ แล้วแบบนอนแล้วแบบ
แนวอ่ะ
อ้าว perfect นะ
แล้วคุณรู้เปล่าเขามาเมืองไทยอ่ะ
โหลมาก
ไอ้แล้วคิวชอบหลอกอีกแล้ว
ผมไม่ได้หลอก GD มาเมืองไทยจริงๆ
มาที่ไหน
ภูเก็ตไง
อยู่ไหน
ปีใหม่ภูเก็ต
อ๋อ ค่ะ
อ้าวอาตายแล้วคิว
มาจริงเหรอ
โอ้ เอาไม่รู้กันเหรอ อ้าว
เออ
คิวไม่มีใครรู้เลย
เออ
เขามาทำอะไรเขามาแบบมาเที่ยวเหรอ
แวบ มาพักผ่อน
คิวไม่มีใครรู้ไอ้บ้าทำไมไม่บอก
มาเที่ยวกับ
อ้าว
แกฉันว่างมาก ฉันสามารถที่จะไปภูเก็ต
เที่ยวกันเฉยๆค่ะมาเที่ยวปีใหม่
เออนี่ไงน้องยังรู้เลยรู้
หนูรู้เหรอ
ค่ะซึงลีก็มาค่ะ
ใช่ซึงลีก็มาซึงลีมาก่อน
อ๋อเหรอซึงลีมาก่อนเหรอ
แล้ว GD ค่อยตามมา
โอ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ
มาอยู่ภูเก็ตนะ
แต่ทำไมเขาไม่ถ่ายรูปลงอินสตาแกรมเลยอ่ะ
คือเขาก็ไม่อยากให้คนรู้เอาถ่ายอ่ะ
เขาถ่ายค่ะ
ถ่ายป่ะ
แน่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 ก็ถ่าย
ถ่ายป่ะเขาถ่ายป่ะ เออเดี๋ยวพี่จะเข้าไปดูเขาอีกทีเออ
ใช่ จะมีของ
น่า
เป็นของพี่ก้องกรุณนะคะจะอยู่ในนั้น
รัก
โอ้นี่ไหมรายละเอียดน้องเยอะ
อ๋อ น่า รักอ่ะ
นะฮะอ่ะโอเคเดี๋ยวจัดเพลงนี้ให้แล้วกันแต่ตอนนี้เลือกของขวัญดีกว่าครับของขวัญปีใหม่อยากได้อะไร
ว้าย ว่าจะเอา รางวัลใหญ่ที่เป็น iPad mini หรือว่าจะเปิดแผ่นป้าย
ครับ
เอา
เปิดแผ่นป้ายไหม
เปิดแผ่นป้าย
มี One of a Kind ของ GD ด้วยนะ
ถ้าได้ One of a Kind นี่
ใช่ค่ะเปิดแผ่นป้ายดีกว่าค่ะ
One of a Kind ได้แล้วจะให้พี่ซันนี้ไหมฮะ
ไม่ให้สิแกเขาเป็น VIP
ไม่ไม่ค่ะ
ยังไม่มีทาง
ไม่มีทาง
เห็นไหมเอามาขอให้ได้
มา
นะครับเพราะว่าอันนี้นี่เอาตรงมาจากเกาหลีเลยนะครับ
ตรงมาจากเกาหลีแล้ว
ตรงมาจากเกาหลีบินลงเครื่องมาเลยนะครับ
เยี่ยม
นะฮะอ่ะ
เอาเลขอะไรดีคะ1 ถึง 9
ครับ
อ๋อเลขอะไรดี
เอาอะไรล่ะ
อ๋อ
ขอให้ได้ขอให้โดนนะถ้าไม่ได้ One of a Kind ก็ได้ดิวจิ๋วล่ะ
เอาเลข
เออ
เอาเลข7ค่ะ
เลข
เลข 7 คุณจิว
7รู้เปล่าว่า GD เขาชอบเลขอะไร
อ๋อ
ทีมงานเราใส่ไว้ที่เลขที่
ไม่รู้
GD ชอบนะครับ
จีดีชอบเลขอะไรคิว
ครับ
บอกสิ
เรายังไม่รู้เลยครับ อ่ะ
เลข7ใช่ไหม
ค่ะ
โอเค
อ๋อ G 7 G Dragon 7 นะ
อ๋อ เออ 7ถึงจะดีเออมีสิทธิ์
มีสิทธิ์ 7 ดีมาแล้ว 1
นี่พูดเหมือนคนเล่นหวยเลยนะ
เออใช่กลับด้วยเต็งโต๊ะทุยจะบ้าเหรอ1 2 3มาเลย ไฮ
โอ้ยได้เสื้อจากภาพยนตร์เรื่องเข้าดาว
ใช
ตั่วเองผ่อน
นะฮะก็ดีใจด้วยใกล้เคียงใกล้เคียงนะได้ไปได้ไป
จ้ะ
โอเคขอบคุณมากนะครับ
ใกล้เคียงตรงไหนวะคิว
<laughs>
ดีใจด้วยค่ะ บ๊ายบาย
อาจูนบ๊ายบายสวัสดีปีใหม่นะครับผมก็แน่นอนครับติดตามได้ฮะกับแคมเปญดีๆแบบนี้ครับใน ico.co.th นะครับแล้วก็
ครับ ใช่แล้ว
facebook.com/coca-cola ครับสำหรับใครที่เริ่มปีใหม่แบบนี้คิดไว้ลงมือทำเลยดีกว่าครับ
ใช่ค่ะแต่ว่าตอนนี้นะคะอยากให้ไปดูเพลงนี้ก่อนดีกว่านะคะ
เอ้ยช่วงหน้าด้วย โอ้นี่อยากดู
ช่วงหน้าเหรอคะ
GD อย่างเดียวเลย
ช่วงหน้าก็ได้
ช่วงหน้าเราเล่นเกมด้วย
อ๋อต่อช่วงหน้าเรามีอะไร
คาราโอเกะ
คาราโอเกะเล่นกันเองเหรอเล่นกันเอง
อ่ะ แน่นอน S เว้นวรรคเดี๋ยวรับสายเข้ามา S เว้นวรรคตามด้วยคำว่าคาราโอเกะนะฮะ
ครับ ส่งมาที่ 8787 นะคะเดี๋ยวเข้ามาเล่นเกมกันใครได้วันออฟใครก็แจกพี่ด้วยแล้วกันถือว่าเป็น
ใช่แล้วครับ ผมให้คุณส่ง ผมให้คุณส่ง
ฮะ
ผมให้จัดเลย
ให้ดิฉันส่งเหรอ
โอ้ยไม่รู้อ่ะคุณไม่รู้ว่าเขามาเมืองไทยเหรอ
ไม่รู้จริงคิวเพราะว่า อยู่บ้านสบายใจ
โอ้แม่นไปแล้วนะ
โอ้จะเหลือเหรอ
เฮ้ย นั่นไงนั่นไง
แถไปภูเก็ตแล้วเฮ้ย
ไอ้บ้าเออเอ้า
อ่ะแต่ว่าตอนนี้นะคะอยากให้ไปดู
ครับ
MV ตัวนี้ดีกว่า MV สีสันเยอะมากกับผู้ชายคนนี้ที่จะบอกว่าเป็นไอดอลของเด็กๆหลายๆคน
ฮะ
แล้วก็เป็นไอดอลของซานิแล้วก็ยังเป็นแฟนของซานิอีกด้วยนะคะ
นั่นไงนั่นไง
ชื่อเพลงว่าเครยองจาก G Dragon
ไปเลย GD
ไปไป
กลับมา
อ่า
สยามเด็กเล่นครับเดี๋ยวเรามารับสายเล่นเกมกันดีกว่าสำหรับคาราโอเกะนะฮะ
ใช่แล้ว
อ่ะหนึ่งสายมาเรียบร้อยแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีปีใหม่ครับชื่ออะไรครับ
นัดค่ะ
คุณนัท
นัด
นัทอยู่เท่าไหร่แล้ววะ
18ค่ะ
18ปีใหม่ไปเที่ยวไหนมาครับ
18
อยู่บ้านค่ะ
อยู่บ้าน
เออแต่หลายคนนะเลือกที่จะอยู่บ้านนะทำไมอ่ะเพราะว่าอะไรกลัวรถติดเหรอคะ
เออ
ค่ะ
กลัวรถติดใช่รถติดมากคิว
อ๋อ
วันก่อนหน้าวันจะเขาดาวประมาณวันที่29เนี่ยโอ้โห
ครับ ครับ
อย่าได้พูดเรื่องรถเลยแบบ
ใช่ไหม
จอดเนาะจอดนิ่งๆแล้วนอนเลยดีกว่า
อ๋อเหรอ
เออถนนไม่ไหวอะแบบรถติดมาก
ผิดกับญี่ปุ่นเลยนะ
ไม่
ญี่ปุ่นนี่รถไม่มีวิ่งเลย
ติด จริงเหรอ
ผมตกใจเลยบ้านเมืองร้างปะเนี่ยเพราะมันแท็กซี่แพงส่วนลงไปรถใต้ดินเนี่ยไปรถไฟ
คน
ก็ไม่มีคนขึ้นว่ะเฮ้ย
แล้วเขาไปไหนกันหมด <laughs> เขาไม่อยู่ในเมืองที่คิวเที่ยว
ก็ไม่รู้มันไปอยู่ไหนกันจริงๆคือแบบเออแบบสายญี่ปุ่นรถไฟมันงงมากอ่ะเออแต่ก็ไปรวมตัวกันสุดท้ายมันก็เยอะอยู่ดีอะนะฮะ
อืม ค่ะเอาล่ะนัทค่ะก็เดี๋ยวมาเล่นเกมกัน
ครับ
นะคะเล่นคาราโอเกะ
ครับ
เราจะเล่นยังไงนะอะไรยังไง
กติกาของเราครับ
กติกาคือ
กาครับพี่
ครับผม
นี่ครับเรามีจอให้ดูครับเดี๋ยวเราจะเปิดขึ้นมาปั๊บจะมีเป็นแบบเนื้อร้อง
เนื้อร้อง
ของแบบเป็นคาราโอเกะนะเหมือนเวลาเราไปร้องคาราโอเกะเสร็จแล้วก็จะเปิดให้ดูแค่5วิเท่านั้น
ครับ แล้ว
แล้วให้ทายให้ได้
ว่าชื่อเพลงอะไรใช่ไหม
Yes sir
โอเค
เออพร้อมไหม
อ้าว นัดพร้อมไหม
พร้อมค่ะ
ตั้งใจดู
พร้อมแล้วนะครับนัดครับดูนะฮะ1 2 3มา อ๋อรู้แล้ว
โอ้ยง่าย
ง่ายหมดเวลา
แน่
โอ้ยง่ายมาก
นัด เห็นยัง
เห็นแล้วค่ะ
ทันไหมทันไหม
อยู่ในชาร์ตด้วยของ True Music Top 20 Chart
ใช่เพลงดังด้วยเพลงดัง
นะฮะ
MV ก็ดีด้วย
ครับ เป็นผู้ชายที่แบบโอ้ยผู้หญิงข้างใครเยอะ
ใช่ <laughs> ตอบได้ปะคะ
ไม่รู้อ่ะ
อ้าวเฮ้ยชัดเลยนะเมื่อกี้
เฮ้ย ชัดมากเลยนะ คาราโอเกะปกติส่ง SMS พิมพ์เป็นคาราโอเกะป่ะครับ เอาแป้นไทย
แป้นไทยแป้นไทยเดี๋ยวนี้ซื้อแป้นไทยกันหมดแล้ว
ฮะ รู้ไหมฮะ นั้นรู้ไหม
ตอบเลยดีกว่า
เป็นผู้ชายที่แนวมาก
เล่นกีตาร์อะ
เล่นกีตาร์
อยู่ต่อเลยได้ไหม
อะไรนะเพลงอะไรนะ
อะไรนะ
อยู่ต่อเลยได้ไหม
อยู่ต่อเลยได้ไหมของ
สิงโตนำโชคค่ะ
มั่นใจป่ะมั่นใจป่ะ
50-50ค่ะ
50-50แต่ว่าคุณจะต้อง
อยู่ต่อเลยได้ไหมของสิงโตพ่นน้ำ
เฮ้ยสิงโตนำโชค
ไม่ใช่ สิงโตพ่นน้ำนั่นมันอยู่สิงคโปร์
ถูกไหมคิวถูกไหม
ไปดูเฉลยกันดีกว่า
เฮ้ยตกใจตกใจ
อยู่ต่อเลยได้ไหม
ต่อเลยได้ไหม อย่าปล่อยให้ตัวฉันไป
เธอก็รู้ว่าหัวใจ
เธอก็ ให้ฉัน
ฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้
นี้ อย่าได้ยินเฮ้ยเอาจบเพลงแล้วว่ะ
ว่ารัก ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวไม่
<laughs> ตอบถู
ยินดีด้วย
ก เย้
น้องนัทเก่งมากเลยนะครับเพราะน้องนัทก็จะมีโอกาสได้เลือกของรางวัลกลับบ้านไปในช่วงปีใหม่อยากเลือกอะไรดีครับ
เปิดแผ่นป้ายค่ะ
เปิดแผ่นป้าย
เฮ้ย iPad mini เปล่า
ไม่ลองดูเหรอ
ไม่เปิดแผ่นป้ายค่ะ
อ๋อหรือว่าอยากได้แบบว่า
เปิดแผ่นป้าย
one of a kind
<gasps> อยากได้จีอะไรที่เป็นของ GD อยากได้หมดเลย
หมายเลขอะไรดีจ้าน้องนัทครับ
ยกเว้นเลข7เลขเดียว
ฮะ
เบอร์ 5ค่ะ
น่าจะ เลข5 เลข5
เลข 5 1 2 3มาเลย
เอ้ยโอ้ย
โอ้ย
ไม่ใช่ one of a kind แต่เป็น one way ticket เย
ยินดีด้ว้ ยขอบคุณนัทนะครับ
ดีใจด้วยค่ะ
สวัสดีปีใหม่ครับบ๊ายบายครับ
ค่ะ
เอ้ยตอนนี้
ฮะ
ผมสมมุติว่าคุณมีโอกาสได้เลือกหนึ่งเบอร์เป็นของขวัญปีใหม่
ครับ
สมมุตินะ
สมมุติเหรอ
ไม่มีจริงหรอก คุณเลือกเบอร์อะไร
เบอร์6
เพราะ
ก็เป็นเบอร์ประจำตัวเบอร์ V6 อะไรอย่างเงี้ยก็เลือกเบอร์6ก็ได้
แต่เดี๋ยวอ่ะทีมงานวันเกิดผมอ่ะ ยังไม่ได้เปิดเลยอ่ะ เลยมาแล้วอ่ะของขวัญปีใหม่รวบเลยไหมเฮ้
ถ้าได้วันนั้นใครให้เรานะ
แล้ว ถ้าเกิดคุณได้เปิดอ่ะผมขายต่ออ่ะ10,000
คิวเดี๋ยวไปซื้อเองก็ได้
เฮ้ยไปถึงเกาหลีเหรอ โอเคเดี๋ยวมาลุ้นกันดีกว่านะคุณเลือกไว้เบอร์นึงแล้วนะ
ครับ ได้
ช่วงหน้าครับเล่นเกมดีกว่าครับกับเกมตัดต่อศิลปิน ใครอยากเล่นนะฮะ
พิมพ์ S นะคะเว้นวรรคตัดต่อส่งมาที่8787นะคะง่ายมากเลยนะคะเปิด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 ดูเอ๊ะหน้าใครหน้าใครเดากัน
ใช่ ใช่ S เว้นวรรคนะฮะตามด้วยคำว่าตัดต่อนะจ๊ะอ่ะแต่ตอนนี้ไปหนึ่งงานจากน้องเอิร์ธ F9 ดีกว่าสุดหล่อ
ค่ะเพลงใหม่ของเขานะคะชื่อเพลงว่าฉันจำเป็นหรือเปล่า
ไปเลยวันนี้เขามาร้องสดเพราะมาก
เหรอ